ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางระบบสุริยะของเรา มันเป็นลูกบอลก๊าซร้อนขนาดยักษ์ที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลัก และมีมวลมากถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะ เสียงสัญญาณวิทยุดังขึ้น ภาพตัดไปที่นักดาราศาสตร์ที่กำลังมองดูภาพดวงอาทิตย์บนจอขนาดใหญ่ นักดาราศาสตร์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราเห็นว่านิ่งสงบนั้น จริง ๆ แล้วมันเต็มไปด้วยกิจกรรมอันรุนแรงและมหาศาล บนพื้นผิวของมันมีพายุสุริยะที่รุนแรงกว่าพายุใด ๆ บนโลก และมีจุดดับที่ใหญ่กว่าโลกของเราหลายเท่า ใช่แล้วครับ พลังงานมหาศาลของดวงอาทิตย์ เกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันหรือการรวมตัวของนิวเคลียสไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมในแกนกลาง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาลและต่อเนื่อง พลังงานนี้เองที่เดินทางมาถึงโลกของเรา ในรูปของแสงและความร้อน ใช้เวลาเพียง แปด นาที ยี่สิบ วินาที และพลังงานนี้เองที่เป็นหัวใจสำคัญของทุกชีวิตบนโลกของเรา ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ โลกของเราก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เย็นเยือกและมืดมิด ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใด ๆ ดวงอาทิตย์จึงไม่ใช่แค่ดวงดาวธรรมดา แต่มันคือผู้ให้ชีวิตอย่างแท้จริง แม้จะอยู่ห่างจากเราถึง ร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร แต่แรงโน้มถ่วงของมันก็ยังคงดึงดูดดาวเคราะห์และวัตถุต่างๆ ในระบบสุริยะให้โคจรอยู่รอบๆ อย่างเป็นระเบียบทำให้เรามีฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป และมีกลางวันกลางคืนที่แตกต่างกัน ใช่แล้วครับ พลังงานแห่งพลังงานที่ขับเคลื่อนจักรวาลของเรา มันคือหัวใจของระบบสุริยะ และเป็นแสงสว่างแห่งความหวังของทุกชีวิตบนโลกใบนี้